ตอนนี้เพชรจบ ฝั่งคู่กรณีจบแล้วชาวเน็ตจบไหมไม่ได้มีชีวิตที่ดีเหมือนเขาอะมาคอมเมนต์แบบนี้ก็ระวังเอาไว้นะคะหลังบ้านเคลียร์ไม่ได้อะก็หน้าบ้านไปเลยดิข่าวมันออกไปแล้วคุณมาแย้งเพชรอะเพชรก็หน้าบ้านไปเลยแล้วกันเพชรก็เป็นคนใจ
กลายเป็นดราม่าร้อนระหว่างน้ำเพชร ฏีร์ญาภากับอู spin9 ยูทูบเบอร์ชื่อดัง โดยจุดเริ่มต้นมาจากที่น้ำเพชรลงคลิปฟาดสายการบิน โดยเธอบอกว่าได้ซื้อตั๋วเครื่องบินในชั้นธุรกิจที่บินจากกรุงเทพไปบรัสเซลส์ราคา 177,000 บาท ทั้งหมด 2 ใบรวมเป็นเงิน 348,000 บาท ซึ่งน้ำเพชรคาดหวังว่าจะได้ที่นั่งแบบ Q Suite แต่สุดท้ายไม่ตรงปก ไปฟังน้ำเพชรกันค่ะ
ประเด็นนะคะก็คือว่า จองตั๋วมาในราคา170,000แล้วก็ได้ business class แบบนี้แล้วก็ในเว็บไซต์เขียนว่าเป็น Q Suite แต่ว่ามาถึงปุ๊บเป็น Economy Suite เลยค่ะ คัดนะคะ สายการบิน ก็คือแบบ ว่าก็คือจกตาสุดๆนะคะแล้วก็เก็บราคา Q Suite แต่ว่าได้ แบบ บง อย่างนี้ก็คือต้อง ทุบค่ะ
หลังจากนั้นทางเว็บข่าวได้มีการนำโพสต์ของเธอไปนำเสนอ พร้อมกับนำเรื่องที่อู spin9 เคยมีการรีวิวเกี่ยวกับสายการบินเดียวกันมานำเสนอด้วยเช่นกัน จนทำให้ทางน้ำเพชรเข้าใจผิดว่าตนโดนอีกฝ่ายแซะทำให้เธอต้องโพสต์ข้อความต่อว่าอีกฝ่ายทำนองว่าทำคอนเทนต์เพราะอยากดัง ใครกันแน่จะต้องหน้าแตกและส่งข้อความ direct ไปหาอีกฝ่ายให้ออกมาอธิบาย ต่อมาทางด้านของสู้ชิงแฟนสาวของอูได้ออกมาโพสต์ข้อความตอบกลับว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอูและไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆ หลังจากนั้นน้ำเพชรก็ได้มีการโพสต์ IG Story ขอโทษอีกฝ่าย ต้องยอมรับว่าน้ำเพชรเจอทัวร์ลงหนัก หลังจากที่เป็นข่าวนี้ จนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวอดรนทนไม่ไหว ไลฟ์สดเล่าเรื่องราวทั้งหมด พร้อมเตือนชาวเน็ตหากยังไม่จบคงต้องดำเนินคดี
ในไลฟ์นี้ขอชี้แจงทุกอย่างให้เป็นทางการเพราะว่า คือต้องขอโทษทุกคนจริงๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอยู่ใน IG Story เราเนาะไลฟ์สไตล์เราเป็นคนขี้เล่นเราเป็นคนที่แบบทำอะไรเป็นเล่นไปหมดอะไรเงี้ยคนเขาก็อาจจะแบบสื่อได้ว่าเราเป็นคนที่แบบ ไม่มีการศึกษาดูไม่แพงดูไม่อะไรอย่างเงี้ยพูดจาโง่อะไรเงี้ยประเด็นของสายการบิน ที่เพชรนั่งมาก็คือมา Bangkok Brussels ซึ่งใน flight QR 837 เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยน Aircraft แต่ว่าพอเขาเปลี่ยนเครื่องบินแล้วเนี่ยปกตินะคะ ก็ตามหลักของสายการบินอ่ะเขาก็จะมีอีเมลมาแจ้งเราก่อนว่า ทางเราจะเปลี่ยนเครื่องบินนะที่นั่งมันจะไม่ใช่ที่นั่งเดิมคุณโอเคไหมถ้าคุณโอเค เราก็ เราก็นั่งเครื่องบินนั้น แต่ถ้าคุณไม่โอเค เราก็จะดำเนินการเปลี่ยน flight อันนี้เป็นเรื่องกฎของการซื้อตั๋วเครื่องบินปกติที่เขาจะเปลี่ยน แต่สายการบินกาตาร์แอร์เวย์ไม่ได้มีการ เปลี่ยนหรือว่าไม่ได้มีการแจ้งเตือน หรือว่าไม่ได้มีการส่งอีเมลหรือติดต่อเพชรมาในแต่อย่างใดค่ะ แล้วก็คือเพชรเนี่ยได้ซื้อตั๋วเครื่องบินในราคา 348,000 บาท แล้วก็ระบุว่าเอาเป็น Q Suite เท่านั้น แล้วก็ซื้อเป็น Business Elite ที่ไม่ใช่ Business Comfort ซึ่งราคาเนี่ยต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเพชรเป็นลูกค้าแล้วเพชรก็มีความคาดหวังว่าเพชรอะอยากนั่ง Q Suite นะคะ ก็เลยจ่ายเงินเพื่อสิ่งสิ่งนั้น แต่ พอเราจ่ายเงินแพงไปเราการันตีไปอะเราซื้อ insurance ไปเราซื้อความเราจ่ายแพงเพื่อให้ได้รับ ความสะดวกสบายและสิ่งที่เราต้องการนะคะ ซึ่งพอขึ้นไปถึงเครื่องบินปุ๊บ มันไม่ใช่ไง พอมันไม่ใช่เราก็มีการ complain แล้วเราก็รู้สึกว่า เออสายการบิน มันแบบทำแบบนี้กับเราอะอันดับแรกคือทุกคนเป็นยังไง ทุกคนก็โมโหถูกไหมคะ คือเพชรโมโห เพชรยอมรับเลยว่าเพชรมีอารมณ์มาก เพราะว่า เราจ่ายเงินไปอะ เราก็รู้สึกว่าเรา spend เงินเราทำงานหาเงินมาด้วยแบบ เราเหนื่อยนะ เรา รู้สึกว่าเราจ่ายไปมันต้องได้สิ่งที่มันคุ้มค่ากลับมาถูกไหมคะ แต่ว่า สิ่งที่เพชรได้อะมันไม่ใช่สิ่งที่เพชรต้องการ คือถ้าสมมุติว่าเพชรจะนั่ง aircraft แบบนั้น เพชรนั่งสายการบินอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ ถูกกว่าประหยัดกว่า แล้วก็ service ดีกว่า ทุกอย่างดีกว่า แล้วมันไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ คือทุกคนเป็นเพชรทุกคนน่าจะเข้าใจนะ คือเรา รู้สึกว่าเราโดนสายการบินเอาเปรียบ แล้วก็ พอเรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบอะเราก็เขียน complain แล้วเรียกร้อง แต่ก่อนที่มันจะเป็นประเด็นไปเป็นข่าวอะค่ะ เพชรได้มีการโพสต์เนี้ยโพสต์รีวิวความแย่ของสายการบินเนี้ย ไปใน Instagram ของเพชร ซึ่ง ในข่าวอะนะคะ ก็จะมีเว็บ ใช่ไหมคะ ก็คือเว็บเนี่ยอยู่กับเพชรมานานมาก แล้วก็สนับสนุนเพชรนะคะ ขอบคุณ จริงสนับสนุน support เพชรในเรื่องของ การนำเสนอข่าวของเพชรทุกเรื่อง คือเพชรแบบ appreciate มากจริงๆค่ะ แต่ในเนื้อข่าวนะคะ มันมีการทำ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของคู่กรณีละ คือ เพชรก็เรียกร้องให้สายการบินรับผิดชอบในเรื่องของส่วนต่าง หรือว่าการจะชดเชยลูกค้ายังไงก็ได้ เพชรรู้สึกว่าสิ่งนี้เพชรต้อง ทวงถามผลประโยชน์ของตัวเพชรเองนะคะ เรามากลับมาถึงเรื่องเนื้อข่าวกันนะคะ ก็คือพาดหัวข่าวบอกว่าดราม่าน้ำเพชรด่าสายการบิน จ่าย 3.4 แสนแล้ว ไม่ได้ Q Suite และมันมีประเด็นนี้ค่ะ มันจะมีคำต่อคำนี้ว่า ด้านอู่ spin9 ชี้แจงความจริงเกี่ยวกับสายการบิน ในเรื่องของ Business Class งานนี้อาจมีคนหน้าแตก ซึ่ง คือมันเขียนคำว่า ด้านอู่ spin9 ชี้แจง ความจริง เฮ้ย เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้เสียหายจากสายการบิน เราได้รับสิ่งและการกระทำที่มันไม่โอเคอะ แต่ทีเนี้ยพอเพชรก็ว่าเพชรเป็นคนที่ อ่านอะไรค่อนข้างเคลียร์นะคะ แต่สิ่งเนี้ย ในพาดหัวข่าวทุกคนไปดูเลย ด้านคู่กรณีอะด้านจุดๆๆชี้แจงความจริงอ้าวแล้วสิ่งที่เราพูดอะมันคืออะไรเข้าใจปะคือ เราก็แบบ พี่หนูโดนสายการบินทำแบบนี้อะแล้วทำไมพี่ต้องชี้แจงความจริงแบบนี้ ซึ่งความจริงของพี่กับความจริงของหนูอะค่ะ มันไม่ตรงกันนะคะ พอเพชรอ่านปุ๊บเพชรปี๊ดเลย เพชรแบบโมโหเลยอะเพชรเลยแบบว่าอ้าวถ้าคุณชี้แจงความจริงแบบนั้น แล้วฉันคืออะไรในสิ่งที่ฉันโดนอะแล้วส่วนต่างที่ฉันเสียไปอะมันคือเป็นแสนนะเพราะซื้อ2ใบตั๋ว 177,000 บาทต่อหนึ่งตั๋วนะคะ แล้วไปกลับ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ เราโดนแบบนี้เนาะแทนที่เราจะแบบได้รับการ support อะกลับมาโดนแบบบุคคลที่สามมาแย้งเรา เราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ขอโทษค่ะ อุทานเฉยๆ คือแบบเปิดศึกกับสายการบินไม่พอ แล้วจะมีใครมาเปิดศึกกับเราอีกเนี่ย หนูรู้สึกเลย หนูบอกเลยนะคะว่าหนูหัวเสียมาก ก่อนที่จะทำอะไรหนูก็มีการโพสต์ คือหนูก็เป็นคนแบบ หัวรุนแรงเหมือนกัน หนูเป็นคนไม่ยอม ซึ่งเพชรก็ไม่ได้ดูหรอกนะคะก็คือช่อง spin9 คือเพชรไม่รู้จัก คือเพชรไม่ได้ดูว่าเขารีวิว ไปเดือนไหน อันนี้คือเพชรไม่รู้เลยนะคะ ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ในข่าวของเรากับสายการบินมันมีบุคคลที่สามเข้ามาอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็ทัก inbox ไปถามเลยว่าพี่ชี้แจงแบบเนี้ยคำว่าพี่ชี้แจงความจริงเกี่ยวกับสายการบินแล้วงานนี้อาจจะมีคนหน้าแตก คือแบบเอ้าทำไมต้องทำให้เพชรหน้าแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพชรก็ได้มีการ inbox เข้าไปถามคุณอู๋นะคะ ว่า คุณอู๋คะคุณอู๋ได้พูดแบบนี้ไหมคุณอู๋ได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ไหมเพราะว่าตอนนี้คือเพชรแบบหัวเสียมาก นานมากเขาไม่ตอบคือแบบมีประมาณครึ่งวันนะคะเขาไม่ตอบ เราก็รู้สึกว่า เอ้า ถ้าอย่างนั้น ignore ไม่ตอบเราก็โพสต์เลยใน IG Story เพชรรู้สึกว่าอ้าวถ้าหลังบ้านเคลียร์ไม่ได้อะก็หน้าบ้านไปเลยดิเพราะว่า อันเนี้ยก็คือข่าวมันออกไปแล้วว่าคุณมาแย้งเพชรอะเพชรก็หน้าบ้านไปเลยแล้วกันเพชรก็เป็นคนใจเพชรก็เป็นคนจริงเหมือนกันอะไรเงี้ยพอหลังจากที่เพชรชี้แจงไปหน้า IG Story มันก็มี feedback กลับมาเลยทันทีพอเขาตอบ inbox เราแล้วเราก็บอกว่าอ่ะคุณอู๋คะคือตอนนี้เพชรโกรธมากเลยเพชรโมโหมากเลยว่าเนี่ยข่าวเพชรออกมาแบบเนี้ยแล้ว ในเนื้อข่าวมันเขียนว่าด้านคุณอู๋ spin9 ชี้แจงความจริงเกี่ยวกับสายการบินในเรื่องการซื้อ Business Class งานนี้อาจมีคนหน้าแตกทำไมต้องมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น ทำไมต้องมีการแย้งเพชรเพราะว่ามันไม่ได้เป็น เนื้อหาที่มัน positive กับเพชรไงกลับกลายเป็นว่ามันเหมือนกับ ทางฝั่ง spin9 กับสายการบิน มายำเพชรซะมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งอ่ะ เพชรก็ไม่ได้ว่าเขาจะรีวิวอะไรนะแต่ว่าเพชรอ่ะก็ต้องขอโทษอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าบางครั้งอ่ะเวลาคนมันมีอารมณ์อะค่ะมันก็จะใช้คำพูดที่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ไต่ตองมาก่อนนะเนาะมันคนเรามันโกรธอ่ะมันมีอารมณ์โกรธได้แต่พอว่าเพชรเคลียร์กับคุณอู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำเบลอแต่อย่างใดแล้วก็เรื่อง time zone เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเป็นประเด็นมากเลย ในโซเชียลคือก็เพิ่งรู้ว่า ทางด้านคุณอู่เนี่ย บินมายุโรปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพชรอยู่ยุโรปเนี่ย time zone เดียวกันตอบกันได้แล้วเคลียร์กันแล้วก็ ไปเคลียร์ก็ได้ความมาว่าเขาไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์ ทางเว็บเนี่ยน่าจะไปเอา อ้างอิงเก่าจากของเขาอะแล้วมาทำแบบนี้เราก็เหมือนกับลงข่าวไปให้มันมีความน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเราแบบอ๋อโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพชรรีบขอโทษเลยเพชรก็ขอโทษใน IG Story ซึ่งเพชรโพสต์ใน IG Story เพชรก็ขอโทษทาง IG Story ไปแล้วเรื่องประเด็นนี้ก็ควรจะจบส่วนเรื่องบุคคลที่3 4 5ที่เข้ามาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพชรก็ให้อภัยแล้วก็ปล่อยผ่านคือก็ยังอวยพรกันว่าฝั่งนั้นเที่ยวให้สนุกนะคะฝั่งนี้ก็เที่ยวให้สนุกแล้วก็คือจบสำหรับเพชรอะค่ะคือประเด็นของคู่กรณีคือจบแล้วก็ เราไม่รู้จักกันอะเราก็รู้สึกว่าเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องแบบติดต่อกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ต่างๆอะนะคะคือตอนนี้เพชรได้ ขอโทษขอโพยกับคุณอู๋ไปแล้วเรียบร้อยส่วนภรรยาคุณอู๋เนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ได้รู้จักอะไรกันก็ปล่อยผ่านแล้วก็ ทั้งคู่นะคะทั้งสองคน ก็ ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาแล้วก็บล็อก ดิฉันไปเลยนะคะบล็อก IG บล็อกไปก็เท่ากับว่าเจ้าตัวเขารับรู้แล้วเขาเห็นข้อความที่ขอโทษแล้วแล้วก็ จบกันไปด้วยดีซึ่งทางเราก็จบกับเขาเพราะว่าถ้าเรารู้เจตนาเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เพชรจบ ฝั่งคู่กรณีจบแล้วชาวเน็ตจบไหมชาวเน็ตต้องจบเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีการคอมเมนต์อะไรที่มันเกินไปอะไรเงี้ยเพชรก็สามารถที่จะดำเนินการตามกฎหมายได้เหมือนกันคืออย่าเพชรแนะนำเลยนะว่าอย่าเอาแบบแต่สนุกปากสนุกเม้นแล้วมัน ทำให้ตัวเองเดือดร้อนอะไรเงี้ยใช้ทำงานใช้ชีวิตของตัวเองไปดีกว่าค่ะ คือหลายๆคอมเมนต์เนี่ยคือ บอกเลยว่าแรงแต่เพชรเองก็เป็นคนแรงเพชรก็เป็นคนไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมกับไม่ยอมก็เจอกันอะไรนะคะ คือคุณอู๋เขาก็ รวยแหละเนาะ เขาก็มี ชีวิตที่ดี ส่วนคนที่เป็นชาวเน็ตล่ะ ไม่ได้มีชีวิตที่ดีเหมือนเขาอ่ะมาคอมเมนต์แบบนี้ก็ระวังเอาไว้นะคะแล้วก็สำหรับ สิ่งที่เพชรต้องการนะคะกับเรื่องนี้เนี่ยก็คือตัดประเด็นดราม่ากับคู่กรณีออกไปเพราะว่าเพชรรู้สึกว่าเพชร ที่ออกมาเป็นข่าวที่ออกมาโพสต์เนี่ยเพชรไม่ได้รับบริการจากสายการบิน ที่ เพชรได้จ่ายเงินไปอ่ะเพชรต้องการให้สายการบินออกมารับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะสายการบิน ค่ะยังไม่ได้มีการ รับผิดชอบแต่อย่างใดแล้วก็ส่งอีเมลกลับมาแล้วว่า เขาขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแต่สายการบินจะไม่ขอรับผิดชอบ ต่อไฟเนี้ยไม่รับผิดชอบเราแต่อย่างใดอะไรเงี้ยคือเราซื้อตั๋วเครื่องบินเราต้องการความชัวร์เราต้องการที่เราจะได้รับสิ่งนั้นแต่เขาบอกว่าอ๋อ จะต้องไปลุ้นหน้างานเอานะคะว่า จะได้เครื่องไหนเอาตกลงนี่ซื้อตั๋วเครื่องบิน business class หรือซื้อหวยคะที่ซื้อปุ๊บจ่ายแพงปุ๊บแล้วต้องลุ้นอ่ะเป็นประสบการณ์แล้วกันถ้าสมมติเราจะโง่อ่ะก็ไม่เป็นไรเป็นครั้งสุดท้ายที่เราเสียรู้ให้กับสายการบินนี้แล้วกันเราก็ขอไม่เป็นลูกค้าอีกแล้วเรื่องประเด็นคู่กรณีขอให้จบใครไม่จบเจอกันที่ศาลนะ
หลังจากที่น้ำเพชรไลฟ์สดจบ ก็ได้มีการโพสต์คลิปทิ้งไว้ งานนี้เจ้าตัวก็ยังโดนทัวร์ลงไม่หยุด เรื่องของการจะฟ้องร้องชาวเน็ตนั้น ไม่รู้จะฟ้องจริงหรือไม่ และดราม่านี้จะจบลงอย่างไร คงต้องติดตามกันต่อไป หากมีอะไรเพิ่มเติมแอดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ